ด้วยนะคะ อ้าว <laughs> อ่ะสวดมนต์ภาวนากันเลย สวดทุกวันนะคะ อันนี้ ขออภัยนะ มีคนจับตามองคุณอยู่เห็นไหม <laughs> หนังสือสวดมนต์ ล้วงใส่เลยบอกมีคนจับตามองคุณอยู่อ่ะเป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะทุกคน ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันเนาะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ เข้ามาแล้วนะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กระดิ่งกิ้งกังให้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ อากาศร้อนเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะ <laughs> ระวัง ใครจะตามมากันนะ ทุกคนนะแม่หมอเป็นห่วงจ้ะ มีคน เฝ้าดูเฝ้ามองคุณอยู่นะ เขาอยากเข้ามาพิชิตใจคุณ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะคะ มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้ใช้วิจารณญาณ แต่เมื่อกี้นะคะ หนังสือสวดมนต์ลงมาแล้ว นั่นแปลว่าให้คุณนะสวดมนต์หน่อย <laughs> เกี่ยวไหม มันก็ใช่อะเนาะเนาะ มันก็ใช่อะเนาะ อะไรประมาณนี้เนาะ มีคนเฝ้ามองดูคุณอยู่นะคะ เขาอยากเข้ามาพิชิตใจคุณ มาดูกันนะ มาฟังให้มันสนุกเพลิดเพลินนะคะ จำเริญใจ เพราะว่าเราผ่านช่วงจังหวะร้อนหนาวเครียดกันมาแล้วนะคะ ยิ่งเฉพาะอากาศอบอ้าวช่วงนี้นะคะ ก็จะมีคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ โอ้ย อารมณ์นะคะ อารมณ์เหมือนธาตุไฟเลยจ้านะคะ โอเคเนาะ ตั้งสตินะคะ แล้วก็ดู random รับพลังงานดีๆค่ะ มีคน เฝ้ามองคุณดู คุณอยู่อะ และเขาอะอยากเข้ามาพิชิตใจคุณ นี่ไง คนนี้นะคะ คนนาที่เข้ามาแบบมองคุณอยู่ใช่ไหม เห็นสี่ดาบไหม สี่ดาบไหม มันเป็นสัญลักษณ์ของคนคนนี้ ไม่ได้เป็นไพ่ที่เหมือนตัดจบความสัมพันธ์นะ แต่เหมือนเขาป่วย เขาเหนื่อย เขาท้อ เขามีความกังวลใจ หรือเขามีความไม่สบายอก ไม่สบายใจ นะคะ จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ หลายๆประการที่เขาเป็น คือเขาก็คุณเนี่ยนะคะ มันเหมือนแบบ ยัง มีสิ่งที่มันอยู่ในใจอะหรือคำพูดบางคำพูดอะมันต้องคุยกันไหมอะ หรือมันต้องเจรจากันอย่างเร่งด่วน และก็ได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน เพราะคุณสองคนอะ ยังมีสิ่งแวดล้อมเห็นไหมข้างนอกไหม ยังเป็นห่วงคู่ของคุณอยู่ คนข้างนอกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเครือญาติ หรือ คนที่คอยจะ contact หรือ control กับคุณอยู่ เขาสนับสนุนคู่ของคุณอยู่ นะคะ กุมเมถุนตุลค่ะนะคะ กุมเมถุนตุลใบแรกเนาะ เหมือนตัวเขาก็ไม่อยากที่จะให้คุณกับ เขาอะ เลิกกันหรือทะเลาะกันบ่อยนะ เพราะช่วงนี้คุณกับเขาอะ จะมีคำพูดที่มัน dark ใส่กันอะ <laughs> อินดี้อินดี้ใส่กันนิดนึงเพราะนิสัยลักษณะเหมือนกันเป็นไปตามอากาศอากาศร้อนก็เป็นแบบนั้นเนาะยิ่งเป็นชาวกุมเมถุนตุลเนี่ยแล้วก็ ธาตุลมเนี่ยก็จะใจร้อนพูดเร็วคิดเร็วทำเร็วไม่ค่อยได้สนใจกันมากนะช่วงนี้นะ ไม่ค่อยได้สนใจกันมากสักเท่าไหร่ แต่ใช่ว่าใจจะไม่ผูกพันกันนะผูกพันนะคะผูกพันแต่มีช่องว่างกันไว้หรือมีความเป็น ไลฟ์สไตล์ของตัวเองหรือความเป็นตัวของตัวเองอะนะคะพอเถียงเถียงกันแล้ววัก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 ใส่กันแล้วก็มานั่งคิดเครียดเองคนคนเนี้ย แล้วคุณดูไว้เลยนะแพลตฟอร์มที่คุณขึ้น status หรือ story อะไรไปเขาส่องทุกช่องทาง บางครั้งคุณก็ยังคิดว่าเออทำไมตาคนนี้เยคนนี้เขามึนจังเนาะ ทำไม <laughs> ทำไมขนาดเราพูดไปขนาดนี้แล้วเขาก็ยังแบบเออแอบมาติดตามเราแอบมาดูเราแอบมาเหมือนแบบให้ความสัมพันธ์หรือความสำคัญกับเราอะไรแบบเนี้ย แน่นอนค่ะ ในลักษณะที่เขาเป็นแบบนี้อะ มันก็คือ สิ่งที่ พยายามเขาพยายามนะคะ เขามีความเหนื่อยล้าเยอะมากๆนะบอกไว้เลยในใจเขามีความเหนื่อยล้ามากมีความท้อแท้ใจดีไม่ดีสุขภาพไม่ดีเนี่ยเป็นป่วยเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้ด้วยคนนี้สุขภาพไม่ค่อยดีไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองหรอกแล้วก็ดื้อมากๆคนคนนี้อ่ะ โอ้แต่คุณเชื่อไหมว่าตัวเขาเองอ่ะก็ยังแอบส่องแอบดูคุณอยู่นะหรือให้คนติดตามคุณอยู่ นะคะถึงแม้คุณกับเขาจะไม่ได้เจอกันณช่วงนี้หรือตอนนี้มีคำพูดที่ไม่ดีต่อกันหรือคำพูดที่มันเป็นเหมือนคุณมันก็เป็นเหมือนคนดาวพุธอะ The Magician อะเป็นคนเก่ง ถ้าเขาพูดอะไรมาคุณฟาดกลับทันที <laughs> สวนมาสวนกลับไม่โกง <laughs> เรามันก็เก่งอะเออดาวพุธอะเห็นไหม The Magician เป็นไพ่ใบที่หนึ่งค่ะเป็นไพ่ชุดใหญ่เนาะอันนี้เป็นไพ่ธาตุค่ะธาตุลมเนาะอันนี้จะมีสี่ธาตุนะคะคนคนนี้นะคะกำลังพิธีกรรมอะไรบางอย่างหรือมีความคิดที่จะทำอะไรบางอย่างก็เปรียบเสมือนเขากำลังคิดทำโลกออนไลน์ นะคะคุณก็เป็นคนเก่งทางด้านเจรจา Infinity ทั้งสองคนนะคะไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็ไม่ยอมกันจ้าเขาเก่งคุณเก่งค่ะ ไพ่ใบนี้หมายความเปรียบเสมือนคุณทั้งสองคน ที่ สวรรค์เบื้องบนส่งมาให้จุติเจอกัน นะคะไม่ใช่เพียงแค่คุณเฝ้ามองดูเขาเขาก็เฝ้ามองดูคุณตลอดเวลาเตรียมพร้อมถ้าคุณพลาดมาไหนเขาจะแบบแต่เขาก็ไม่ได้จะเอาชนะอะไรคุณหรอกนะเพียงเพราะว่าเขาช่วงนี้เขาป่วยเขาไม่ค่อยสบายและเขาจะเข้ามาหาคุณในช่วงจังหวะที่คุณใจเย็นลงเพราะเขารู้ว่าคุณน่ะเป็นคนใจร้อน ยิ่งคนแดนไกลเนี่ยแล้วมี sixth sense เยอะเนี่ยเขาก็รู้ว่าคุณใจร้อนคุณเป็นคนพูดตรงอ่ะและเขาก็ปากแซบพูดตรงคล้ายๆกับคุณมากๆมันจืดชืดมันไม่มีอะไรพัฒนาหรือมันไม่มีความกลมกล่อมของทางด้านเรื่องความรักเลยฉะนั้นแน่นอนค่ะเขาก็ไม่ได้อยากที่จะทำอะไรให้มันเกิดขึ้นแบบนี้เพราะเขาก็รู้สึกว่า มันไม่มีประโยชน์อะที่เขาจะมานั่งทะเลาะหรือนั่ง นั่งพูดในสิ่งที่บางทีเขาก็ไม่อยากทำบางทีเขาก็ไม่อยากพูด หรือสิ่งที่มันเป็นบางทีเขาก็มันก็ไม่ได้เหมาะกับเขาไหมอะอะไรแบบนี้ค่ะเหมือนกันละจ้าคนสองคนเหมือนกันค่ะไม่งั้นจะอยู่กันไม่ได้ค่ะเนี่ยค่ะ แต่คุณจะมีจิตวิทยานะในการที่จะเอาชนะเขา <laughs> เพราะการพูดมันไม่ได้เอาชนะคนคนนี้ได้ก็เขาเป็นกุมเมถุนตุลเธอเดี๋ยวเขาก็ฟื้นขึ้นมาเห็นไหมป่วยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ฟื้นขึ้นมาคนคนนี้นะมีสติและปัญญาแล้วก็มองอะไรบางอย่างแล้วเราก็เป็นชาวแบบ เนี่ย พฤหัสวันพุธใช่ไหมแล้ว Magician ด้วย Infinity คือความคิดที่สรตะไม่มีที่สิ้นสุดคิดไปเรื่อยถ้าคุณช่วงนี้คุณทำโลกออนไลน์ค้าขายอะไรคุณก็จะขายปังนะคนที่กำลังคิดจะทำออนไลน์ ปากมีเอาไว้พูดถูกต้องแล้วนะคะแล้วก็มีไว้เอาชนะกันด้วยเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยพอกันเลยแล้วคนรอบข้างเห็นไหมก็เห็นแล้วก็ปวดหัวกับคุณทั้งสองคนเลิกก็ไม่เลิกกันแต่ก็เอาชนะกันอยู่ตลอดเวลามันเป็นเรื่องธรรมชาติมันเป็นเรื่องธรรมชาติหรือกิมมิคของคนที่รักและชอบกัน นะคะคนเราไม่มีสุข ทั้ง7วันหรอกมันจะต้องมี สุขทั้ง4วันและทุกข์บ้าง3วันมันปรับปนกันไปมันก็ปรับเปลี่ยนไปได้แต่คุณกับคุณสองคนก็หัวใจ มันพิชิตเข้าหากันแล้วนะ มันเหมือนแบบคุณก็พร้อมที่จะเปิดให้กับเขานั่นแหละแต่แค่ปรับแค่นั้นเอง บางทีอ่ะเขารู้อารมณ์นะคะในของเขาอ่ะเขาไม่อยากที่จะมาสนทนากับคุณในช่วงจังหวะที่เขารู้สึกว่าตัวเขาอ่ะ มันบิ้วเกินไปหรือมันเหนื่อยเกินไปถ้าเขาเป็นแบบนั้นใช่ไหมคุณก็จะรู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะเหนื่อยไปกับเขาด้วยเขาไม่อยากที่จะทำให้เขาอยากรักษามิตรสัมพันธ์ตรงนี้ไว้เพราะคุณเป็นคนธาตุน้ำค่ะนะคะมีนกรกฎพิจิกค่ะคุณเป็นคนเพื่อนเยอะนะจริงๆอ่ะ ถึงคุณไม่มีเขาอ่ะเขาก็เห็นคุณนะแอบดูคุณส่องคุณเนี่ยคุณก็ยังอยู่กับเพื่อนเลย คุณเครียดได้ไม่นาน <laughs> ไอเรามันก็เก่งซะด้วยสิตานี้ก็ว้าวุ่นเลยตัวคุณเองอ่ะเขามองว่าคุณเนี่ยเครียดได้ไม่นานหรอก เป็นคนที่ไม่ได้มีความเครียดอะไรได้นานแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้มี คือเป็นคนที่ มีความสุขุมนุ่มลึกอะ และเป็นคนที่กวนๆยียวนนิดนึงเขารู้ว่าคุณเป็นแบบนี้ พอคุณเครียดจากเขาใช่ไหมคุณไม่ได้ยังใจจากเขาอะ เขา <laughs> คุณก็จะมาอยู่กับเพื่อนคุณอันนี้คือเขาส่องคุณเลยอันนี้คือข้อดีนะคะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะฟังดีๆนะทุกคนนะ อันนี้คือข้อดีเขามองคุณ เขามองว่าคุณอะมีคุณค่านะ ในตัวเองอะคุณสามารถปรับเปลี่ยนอารมณ์หรือพฤติกรรมของคุณได้ เวลาคุณอยู่กับเขาคุณก็จะอ้อนใช่ไหมหรือคุณต้องการอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็จะทำตามใจคุณไม่ได้ เขาก็จะเลือกที่จะนิ่ง ไม่ฟาดกลับหรือไม่พูดจาไม่ดีกับคุณถ้าเป็นคนก่อนของเขาหรือสิ่งที่เขาเจอมาเนี่ย เขาจะพูดจาไม่ดีเลยนะแต่คุณก็คือคุณเป็นคนที่เปล่งประกายทางด้านความรู้สึกและจิตวิญญาณทางด้านเรื่องความรัก เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากจะถนอมคุณไว้เหมือนกันนะ ยิ่งอยู่แดนไกลเนี่ยถ้าเขาเลือกนิ่งเนี่ยเขารู้สึกว่าการนิ่งของเขามันมีประโยชน์นะ ยิ่งเป็นฝรั่งเนี่ยต่างชาติเนี่ยถ้าเขาจะใช้ความนิ่ง เพื่อสยบทุกปัญหาเขาไม่อยากที่มันจะมาปะทะนะคะ กับคุณ เนี่ยแล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่เป็นน้ำที่พยายามที่จะต้องการอยู่ตลอดให้เขาเติมลงมาตลอดเหมือนเติมความรักตลอด คุณรู้ไว้เลยว่าคนคนนี้นะ ถึงเขาจะนิ่ง ไม่คุยกับคุณหรือไม่แสดงเอฟเฟกต์ทางใจให้คุณได้รับทราบ แต่คุณรู้ไว้เลยว่าตัวเขาอะก็มีอากัปปฏิกิริยาที่จะอยากจะคุยกับคุณ อยากที่จะดีลกับคุณ อยากที่จะ contact หรือพูดกับคุณในเวลาต่อมาเช่นกัน เขามองคุณตลอดเขาเล็งคุณไว้นะ จริงๆเขาเล็งคุณไว้เลยนะ แต่เขาแค่รอจังหวะแค่นั้นเอง รอเวลาแค่นั้นเอง รอเวลาเขารู้ว่าคุณนะสามารถเอาตัวรอดได้ <laughs> รู้ได้ยังไงจ๊ะ ตอนนี้ฉันก็ต้องการคุณเช่นกัน เออ เนี่ยไอเราก็เป็นแบบนี้ใช่ปะเออ เราก็เป็นคนที่ค่อนข้างแหม มีความลุ่มร้อนตัวเองเหมือนกันไอเราอะเออ ตัวเรามันก็เป็นคนที่สะตะไปเรื่อย คิดไปเรื่อย มีสิ่งที่มันค่อนข้างที่จะ control ตัวเองไปเรื่อยนะคะ ทุกๆอย่าง ทุกๆอย่างอะมันเกิดจากความต้องการของตัวคุณเอง และตัวเขานั่นแหละค่ะ ความรักของคุณกับเขามันต้องใช้ความผสมผสานกลมกล่อมทางด้านความรู้สึกหรือจิตวิญญาณจริงๆ เขาส่องเขาดูคุณอยู่ตลอดจ้าไม่ใช่ไม่ดูนะจ๊ะ ตอนนี้ก็รูดมือถืออยู่จ้าแล้วก็มีมันก็มีบางอารมณ์ที่มัน feel แบบว่าแหมทำไมก็คือนึกในใจประมาณว่าทำไมถึงเป็นคนงี่เง่าอย่างนี้เนาะเป็นคนเอาแต่ใจแบบนี้เนาะแล้วจะต้องตามยังไงต่อตอนนี้ทำงานรู้ไหมเธอฉันทำงานอยู่อะไรประมาณนี้อยากจะสื่อสารออกมาว่าฉันทำงานอยู่ เธอรู้ไหมว่าฉันมีงานเนี่ย เออต้อง6-7ตัวในที่ต้องแก้ปัญหาอยู่อะแล้วเธอไม่เข้าใจฉันแบบนี้แล้วฉันจะต้องไปคุยกับใคร เพราะก่อนหน้านี้ฉันก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น ที่ฉันอยากจะคุยด้วยหรือฉันอยากจะเจรจาด้วย แล้วตอนนี้เป็นยังไงอะเออแต่ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรถ้าเธอจะเข้าใจฉันผิดฉันก็จะอยู่แบบนี้ของฉันอะไรแบบนี้เขาก็คิดแบบนี้เนาะเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วว่าจะมาเล่นๆหรือไม่มีความรับผิดชอบไม่ได้นะคะ แต่คุณก็เป็น number one นะ ที่เขามองอยู่ตลอดเวลา มันมีอะไรบางอย่างที่มันสวัสดีจ้า สวัสดีครับ <laughs> โอเคค่ะนะคะ เนี่ยมันมีหลายอย่างหลายมุมหลาย section ที่มันเกิดขึ้น ระหว่างตัวคุณและตัวเขา คุณรู้ไหมว่าทุกความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดถึงเขาคิดถึงคุณมากๆนะมากๆ แต่คุณต้องเข้าใจเขาว่า สภาพแวดล้อมในการทำงานของเขา สิ่งแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นสภาวะความเป็นอยู่ที่มันเกิดขึ้น หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้น รวมไปถึงการเริ่มต้นการจุติของสิ่งที่มีอยู่เนี่ย มันเลยทำให้หลายๆมุมมองที่มันเกิดอะ เป็นกระบวนการ เดินหน้าหรือก้าวหน้าออกไป เขามองว่าเขาจะต้องมีแผนการเพื่อที่จะมาพิชิตใจคนอย่างคุณ เพราะคุณนี่มันแหมแซ่บเหลือเกินเนาะ งี่เง่าก็งี่เง่าเนาะ และเขาก็เป็นคนงี่เง่าแบบร้อยระดับร้อยเลย แต่แปลกไหม เขาจะมีแผนการที่จะเข้ามาพิชิตใจคุณเพื่อที่จะมาทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นหัวใจหรือเซอร์ไพรส์คุณเนี่ย นั่นหมายความว่าแสดงว่าเขาก็มองและเล็งคุณอยู่เช่นกัน แสดงว่าเขาก็มองและเล็งคุณอยู่เช่นกัน แน่นอนค่ะ เวลาเขามองและเล็งคุณอยู่เนี่ย มันก็จะมีพลังงานบางส่วนหรือพลังงานบางอย่างที่มันเกิด แล้วใช่ไหม ที่มันเกิดและทำให้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะ มีสิ่งที่เรียกร้องหรือความจำเป็นหรือความสำคัญ เข้าหากันและกัน เขาก็ไม่คิดว่าตัวเขาเองจะ มีอะไรได้น้อยหรือมากไปกว่าคนอื่น มีความสำคัญ มีสิ่งดีๆที่มันเกิดระหว่างความรู้สึกหรือคุณกับเขา นะคะ เขารู้ว่า จริงอ่ะคนที่เข้าใจเขามากที่สุดอ่ะคือคุณนะ นะคะ คนที่เข้าใจมากที่สุดคือคุณนะ ไม่ใช่ใคร เพราะเขาก็เบื่อสังคมที่เขามี เขาเบื่อ เขาเป็นคนเหมือนมีมาดนิ่งๆกวนๆหน่อยใช่ไหม จะนิ่งๆพูดหรือถามอะไรไปเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อย ไอ้นี่หรอก แต่ให้รู้ไว้เลยว่าที่เขาไม่พูดเขาเล็งนะ เขาเล็งแล้วเขาอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณทุกอย่าง หรืออยากรู้ความเคลื่อนไหวของคุณอ่ะ เพราะคุณมันก็เป็นดาวจันทร์ไหมโอ้ทั้งมีทั้งดาวจันทร์ดาวพุธราชินีจันทร์ ธาตุลมธาตุน้ำธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนสองบุคลิกซึ่งเป็นคนน่ารักและก็คนสดใสเขาแบบคือทำไมเขาเพิ่งค้นหาตัวตนของเขานะว่าจริงๆเขาอยากได้แบบคุณนี่แหละ <laughs> อยากได้แบบนี้มันก็เข้ามาเปลี่ยนแรงบันดาลใจหรือเปลี่ยน ให้เขามีสีสันนะกับชีวิตเขาเหมือนกันนะ เพราะเขาคิดว่าตัวเขาอะไม่ได้มีสีสันในเรื่องทางด้าน แบบนี้มานานแล้ว The High Priestess Capitura ใช่ไหม The Magician ก็คือทั้งคุณและก็เขาจอยและก็คลิกตรงกัน แล้วก็นิสัยมือจะคล้ายๆกัน คนที่มีอารมณ์ที่มันเป็นแบบนี้มันจะต้องอยู่กันประเภทเดียวกันเนี่ย นะคะเล่ห์เหลี่ยมเหมือนกัน คล้ายๆกันเนาะเอาอยู่อะ จริงๆอะคุณเข้ามาจะบอกว่าที่เขาจะเข้ามาพิชิตใจคุณอะเพราะว่าเขาอะถูกอกถูกใจและถูกสเปค มาตรฐานเขาได้หมดไป เขาไม่มีมาตรฐานแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะเข้ามาคุยอย่างแน่นอนรอก่อนจ้ะ นะคะ เขาแค่ใช้ความนิ่งเพื่อเล็งคันศรคุณไว้ปึ๊กเล็งไว้ก่อน ถ้ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นเขาจะได้รับมือหรือตั้งรับมันทัน นะคะ คนคนนี้เฝ้ามองคุณอยู่ตลอด ฟังนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่กำลังแซบกันตอนนี้ คลิกกันตอนนี้จะเป็นต่างแดนต่างชาติ หรือเป็นคู่รักสามีภรรยากันที่ตัดจบกันไป นะคะ มีใครบางคนที่ทำให้คุณเสียใจ เขาก็ยังแอบเล็งคุณอยู่เพราะคุณน่ะ ค่อนข้างที่จะมีจิตวิทยาโพสต์รูปสวยๆคุณขึ้นไป ตอนนี้ก็ว้าวุ่นเลยดิอยากเข้ามาหาดิ เออ นี่แหละ เวลาคุณจะเอาคืนหรือคุณจะเอาชนะคุณจะเอาแบบนี้ <laughs> น่ารักเนาะ เออเนี่ย ใจที่มันว้าวุ่นของเขาอะ มันมองเฝ้ามองเหรียญเห็นไหมอยากให้ถึงเวลาจริง ๆ เลย อยากให้ถึงเวลานี้จริง ๆ เลย อยากจะเข้ามาสัมผัสไออุ่นความรักนี้จังเลยอะ อยากจะเข้ามาพิชิตใจใครบางคนตรงนี้จังเลย เอ๊ะแล้วจะต้องทำยังไงนะ เพื่อที่จะเข้ามาให้ได้ เพราะตัวเขาก็ไม่รู้เลยว่าเขาจะต้องมาในช่วงจังหวะไหน นะคะ เขามีบางสิ่งหรือบางอย่างที่อยากจะพูดอยากจะบอกให้ใครได้รับรู้ หรือให้ใครได้รับทราบนะคะ ในสิ่งที่เขาเป็น แต่เขาก็ไม่มีความกล้าหรือมีความกลัวอยู่ น่าจะเป็นการกระทำที่ตัวเองฝากไว้เยอะ กับคุณ เขาก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะเอาชนะคุณได้อะต้องใช้ความดีเท่านั้นและความชัดเจนจริง ๆ เพื่อที่จะเข้ามา เพราะคุณเป็นคนชัดเจน ไม่ได้มีเรื่องอะไรเลยค่ะ ที่จะปิดบังเขา หรือทำให้ความรักระหว่างคุณกับเขาอะมันสเปะสปะ มันไม่ได้ใจความไม่มี ไม่มีค่ะนะคะ ไม่มีเลยนะคะ ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะคุณก็เป็นคนที่ เก็บ รายละเอียดทุกอย่างที่มันเกิดระหว่างตัวคุณกับตัวเขา มันมีกิมมิคตรงเนี้ย มันทำเป็นให้ความผสมผสานทางด้านความรู้สึกระหว่างตัวคุณกับเขา มันเกิดขึ้นอย่างชัดเจน มันมีบริบทของความรักจริง ๆ อยู่ตรงนั้น ตัวคุณชัดเจน ตัวเขาก็เลยรู้สึกดีที่จะมอบใจให้ แค่นั้นเอง ไม่มีอะไร Devil ก็เป็นความเสน่หาทั้งสองคนละแม่ นะคะ ก็มีใครบางคนปากแข็งเด้อ นะคะ ทั้งคุณทั้งเขาเนี่ย เออ มันเป็น Devil อะ มันเป็นสิ่งที่ อยากที่จะพบเจอกันเหลือเกินเนี่ย ชั่วโมงเนี้ย เออ ยิ่งตัวเขาอะในใจเขามันรุ่มร้อนมาก เขาไม่ได้เจอใครแบบนี้มานานแล้วที่ถูกอกถูกใจแบบนี้นะคะ เขาเคยให้สัญมั่นสัญญากับตัวเองว่า ถ้าเขาอะถูกใจหรือเขาต้องการใครนะเขาจะคลิกเลยเขาจะไม่นิ่งเฉยอะไรแบบนี้ เพราะเขารู้ว่าการที่เขานิ่งเฉยอะมันก็จะทำให้คนอื่นอะมาจับจ้องจับจองคุณไป คุณเป็นคนน่ารักสดใสมากกว่าที่เขาจะเหมือนแบบ ไม่เปิดใจหรือเปิดรักให้กับคุณ นี่คือตัวเขาค่ะ ที่มอบให้กับคุณ นี่คือตัวเขาที่มอบให้กับคุณนะคะ นี่คือตัวเขาที่มอบให้กับคุณ เขาคิดอยู่อย่างเดียวว่าเขาจะต้องทำยังไงอะเพื่อให้ความรักของเขามันเดินหน้าไปได้ เขาไม่ได้สนใจเรื่องอื่นเลยนะ ถึงแม้ตัวคุณจะคิดลบหรือคิดแบบเออคือจริงๆอะเอาจริง ๆนะคะ เอาจริง ๆนะคะ คุณก็คิดว่าเขาหายไปไหน บางทีเขาอาจจะไปดูหมอดูเกี่ยวกับคุณก็ได้เนี่ย ไปถามคนอื่นว่านิสัยใจคอคุณเป็นยังไง แต่นี้เราก็จินตนาการไปซิเอาสิคะว่าเขาเป็นยังไงเห็นไหมเขามองการไกลถึงขั้นมีอนาคตกับคุณร่วมด้วยกันนะ นั่นหมายความว่าตัวคุณก็เป็นคนที่สองไม้เท้าเห็นไหมปักหลักไว้แล้วเขามีภูมิฐานดียืนอยู่ในบัลลังก์เห็นไหมมองน้ำมองทะเลพื้นที่พื้นดินอันนี้เป็นของเขาหมดอ่ะเขามีความพร้อมแล้วจ้ายกเว้นความรักที่มันสวยงามแค่นั้น ฉะนั้นแน่นอนค่ะ เขามีความพร้อมแล้วเขาก็อยากจะเจอความรักที่ดีเขามองลูกแก้วเปรียบเหมือนตัวคุณเห็นไหมคิดถึงเดี๋ยวก่อนนะ ฉันจะเข้ามาพิชิตใจยายคนนี้จังเลยยายคนที่เอาแต่ใจคนเนี้ย แต่มันมีความถูกจริตไงจากการของคุณการแต่งตัวคำพูดน้ำเสียงแววตาจริตจากการของคุณ อันนี้คือสิ่งที่เขาแบบเออเฮ้ยมันมองภาพรวมได้หลายอย่างเหมือนกันทางด้านเรื่องความรักของเขากับคุณน่ะ มันมองภาพรวมไปถึงอนาคตที่เขามองเห็นณปัจจุบันตรงนี้เลยนะคะ เขามองไปการไกลมาก เขาไม่ได้มองแบบสเปะสปะหรือเป็นปัจจุบันที่มันไม่มีอนาคตนะรับพลังงานบวกด้วยกัน เขา Page of Pentacles เขามองว่าคุณสวยงาม คุณจับต้องได้ คุณเป็นธรรมชาติ คุณไม่ได้มีเหลี่ยมขนาดที่จะต้องเข้ามาลบกันอะไรแบบเนี้ย แล้วคุณก็เป็นคนคิดบวกใช่ เป็นชาวคิดบวกค่ะ เป็นคนคิดบวกอยู่เสมอ คุณรักโลกค่ะ เพราะโลกมันร้อน <laughs> คุณอยากให้มีความรักที่สวยงามเกิดขึ้น คุณก็เลยให้ใจเขาก่อน แล้วคุณก็ใช้เสน่ห์ความน่ารักสดใสของคุณให้กับเขา มันช่างเป็นอะไรที่เย้ายวนใจมากๆนะคะ มันเป็นอะไรที่เย้ายวนใจ มันเป็นอะไรที่ผสมผสานทางด้านความรู้สึกแบบเนี้ยโดยตรงเลย นะคะ เขา ไม่ได้รู้สึกอึดอัด แม่หมออ่านไพ่สนุกดีขอบคุณค่ะ เขาไม่ได้รู้สึกอึดอัดเนาะ ที่เขาได้คิดถึงคุณ เพราะว่าเขามีพร้อมทุกอย่าง ฟังนะเขามีพร้อมทุกอย่าง แค่เขาอยากสร้างอนาคตกับคนที่เขา มองไว้แค่นั้นเอง มองการไกล มองไปถึงอนาคตถึง ที่สุดอะของเขาอะ เพราะเขาก็ได้เรียนรู้แล้วว่าหัวใจของเขาอะ มันต้องอยู่กับคนที่เขารักจริงๆ แล้วก็ต้องอยู่กับคนที่ใช่สำหรับเขาจริงๆ ถ้ามันไม่ใช่นะ เขาก็จะ ไม่อยาก เพราะเขาก็เป็นคนคิดบวก เขาชอบพลังงานความคิดบวกของคนที่เขาอยู่กับเขา ทำบุญด้วยกัน เข้าวัดด้วยกัน ทานอาหารด้วยกัน ทำอะไรที่มันคล้ายๆกัน ออกกำลังกายลงยิม ไปสปา อะไรแบบนี้ แล้วคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่ นั่นแน่ ถูกจริตจากการเขา เดี๋ยวจะมาพิชิตใจคนนี้หน่อยดีกว่า เล่นตัวเหลือเกิน ได้ไม่เป็นไร อะไรแบบเนี้ย นี่คือตัวเขานะ กิมมิคพลังงาน ความรู้สึกหรือความรัก ที่มันมีเนี่ย มันเป็นการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณจริงๆ มันเป็นการเรียนรู้ทางด้านจิตวิญญาณ ของคนที่ รอคอยความรัก แล้วก็เคยเจอความรักที่มันแย่ๆมา เขาเฝ้าดูคุณตลอดค่ะ ไม่ว่าจะแพลตฟอร์มไหน เขาฉลาดค่ะ ที่จะ ไม่ทำให้คุณรู้ตัว นะคะ เขาเก่งกับคุณใน Infinity ไพ่ใบที่2เห็นไหม คล้ายกันจ้า คล้ายกัน ลักษณะคล้ายกันแล้วเหมือนกัน The Lover ใจที่มันคลิกและตรงกันเห็นไหมขออนุญาตปิดเนาะ เนี่ย มันจะหนีไปไหนเสียนะคะ เรือล่มในหนองทองจะไปไหน ความรู้สึกคล้ายกันแต่ขอนิดนึง ไอ้คนที่คุณคิดว่ามันไม่ดี มันไม่อะไรเงี้ย คุณรู้ไหมใจเขาก็ รุ่มร้อนเหมือนกัน เสน่หาคุณเหมือนกัน อยากจะที่จะเข้ามาหาคุณจะแย่อยู่แล้ว อยากที่จะทำให้บ้านมันเติบโตในความรู้สึกของเขานะ เนี่ยคือตัวคุณนะ มีคนแอบส่องคุณ คนนี้แหละค่ะ คนที่คุณคุยด้วย คนที่คุณตัดจบความสัมพันธ์ หรือคนที่อยู่ต่างแดน เขาแหม มีความสุขมากๆเนาะ แล้วมีความสนุก energy แล้วคุณก็เปรียบเหมือน The Star ไพ่ ตรงนี้ดีมากๆนะทุกคน เป็นไพ่พลังงานบวกของทั้งคุณและเขาเด้อ บอกไว้ก่อนนะ เป็นไพ่พลังงานบวกของทั้งคุณและเขา นะคะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ Love you ทุกท่านค่ะ รับพลังงานดีๆร่วมกันค่ะ นะคะ Love you ขอให้มีความสุข คิดบวก คิดพลังงานดีๆ ขอให้ตอบกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยค่ะ สวัสดีค่ะ